สวัสดีครับ พบกับ iTam Studio นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาสอนนะครับสำหรับการถ่ายภาพในสตูดิโอเวลา ที่เราเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดนะครับ ไม่คาดฝันเข้ามาในภาพนิ่งของเรานี่แหละนะครับ เราจะมีวิธีการจัดการ กันยังไงนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ก็โปรแกรม Photoshop ที่ผมเปิดมาแบบนี้เนี่ยก็สามารถแก้ไขภาพต่างๆ ที่เราจะ พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับ ง่ายเลยนะ ก็เดี๋ยวผมดูต้นฉบับก่อน นะก็ iTam Studio นะครับก็นอกจากถ่ายภาพต่างๆ แล้วเราก็ยังถ่ายภาพเด็กเป็นหลักเลยนะ ก็ถือว่าเป็นงานทำมาหากินของเราเลยนะ ก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ ภาพเด็กของเราว่า เรามีปัญหายังไงบ้างนะครับ คือจริงๆการถ่ายภาพเด็กเนี่ยมันค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับ ด้วยข้อจำกัดด้วยเวลาต่างๆนะครับ สถานที่แม้กระทั่งเด็กตัวเล็กอย่างเงี้ยนะครับ การดูแลใกล้ชิดเนี่ยสำคัญมาก เห็นไหมครับ จะมีพี่เลี้ยงนะครับ พี่พานะครับในสตูดิโอของเราเนี่ยนะครับ ที่เขาจะคอยดูแลเด็กในระหว่างถ่ายทำ ตลอดนะครับ ตลอดเวลาการถ่ายทำทั้งหมดเลย คือจะต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะนะครับ เพราะว่าเด็กอย่างเงี้ยนะครับ เดินเหินก็ไม่ได้นะครับ หกล้มมาหัวแตกมายุ่งเลยนะครับ หลายอย่างนะครับในการดูแลอันนี้ผมพูดให้ฟังแค่สิ่งเดียวนะครับ ทีนี้พอเราอยู่ใกล้ๆก็ปัญหาคือเวลาเราถ่ายภาพเราเจอ action ที่สวยแล้วนะ น้องยิ้มมองกล้องแล้วนะ แต่ปัญหาคือพี่พาเขายังไม่ได้ออกไปทีนี้วิธีการนะครับก็ง่ายๆนะครับ เราจะไปที่ตัวสแตมป์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นพู่กันนะครับ เรียกว่าพู่กันนะครับ แล้วเราก็ไปกด Alternate หรือ Option นะครับ กดค้างไว้นะครับ เพื่อเราจะดูสีนะครับ เอาที่สีที่มันเป็นสีฉากหลังนะครับ แล้วก็ย่อขยายด้วยวงเล็บนะครับ ปีกานะครับ หรือตัวภาษาไทยก็เป็นทอสันฐานนะครับ หรือว่าลอลิงนะ นั่นจะขยายเล็กใหญ่ได้ ทำตามผมแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะลบนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ cold stamp นะครับ ซึ่ง cold stamp เนี่ยมันจะต้องใช้ในพื้นที่ใกล้เคียงนะ และมันก็ทำได้ช้ากว่านะครับ อันนี้มีเป็นร้อยภาพก็ทำได้นะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ ที่เวลา เอ้ยทำไม iTam Studio เวลาถ่ายภาพแล้วทำไม retouch ได้เร็ว ส่งงานได้เร็วนะครับ ก็ตรงนี้แหละนะครับ คือเราใช้เทคนิคเป็นเขาเรียกว่า เป็นพู่กันนะครับ แล้วก็ใช้สีที่ใกล้เคียงนะครับ ที่ใกล้เคียง แล้วก็มาระบายแบบนี้เลยมาระบายแบบนี้เลย นะ ระบายแบบนี้เลย ทีนี้ความยากของมันก็ตรงผมนะครับ เราทำแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ที่บริเวณ ผมเนี่ยให้ห่างออกมานะครับ แล้วก็ช่วงมือเช่นกันนะครับ ถ้าใครถนัด cold stamp ใช้ cold stamp นะครับ ถ้าใครไม่ถนัด ก็ใช้พู่กันอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับ แต้มนะครับ แล้วก็ลากแบบนี้เลยง่ายๆนะครับ มันจะไวเห็นไหมครับมันก็จะไวมากเลยก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ความ ละเอียดหรือความยุ่งยากของมันนะครับ นิดนึงก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะเอาผมช่วงนี้ออกไปเลยนะครับ จะเอาผมช่วงนี้ออกไปเลย นะครับ เสมือนกับว่า คือแสงที่เราจัดเนี่ยมันเป็นแสงที่แบบ backlight อยู่แล้วนะครับ backlight ก็คือแสงที่มาจากด้านหลังนะ ไม่ใช่ black light แบบสีม่วงๆอะไรอย่างนี้นะในสมัยยุคผมนะมันจะมี black light แบบสีม่วงๆก็ไม่ใช่นะอันนี้แสงมาจากทางด้านหลังนะครับ back ที่แปลว่าหลังนะมาเพราะฉะนั้นแสงเวลาที่มันมาจากด้านหลังเนี่ยมันก็จะฟุ้งๆที่ขอบผมอยู่แล้วนะครับ วิธีการจัดแสงอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถ retouch นะครับ ใช้วิธีแบบพู่กันแบบเนี้ยได้แบบ เหมือนจริงเลยนะครับ เหมือนจริงอ่ะเหมือนกับที่เราจัดแสงถ่ายใกล้เคียงเลยนะครับ เราก็ ตรงผมตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าลองย้อนกลับมาดูเห็นไหมฮะแสงมันจะมาจากด้านหลังอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้พู่กันแบบนี้สบายมากนะครับ แล้วก็เร็วด้วย เราก็จะได้แล้วนะครับสำหรับภาพถ่ายที่แบบ เหมือนจะ perfect นะครับ เหมือนจะเอ้ยทำไมจังหวะดีจังทำไมไอ้ตั้มถ่ายสวยนะครับ นี่เบื้องหลังคืออย่างนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเป็นภาพแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับ iTime Studio วันนี้นะครับ ก็จากมาเป็นแค่นี้นะครับ ติดตามเพจนะครับได้นะครับ เราจะลง คลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ทุกอาทิตย์กันเลยนะครับสำหรับเทคนิคการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ มีการขายของเล็กน้อยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสตูเราไปถ่ายอะไรมาบ้างนะครับ ก็ต้องขออนุญาตใช้พื้นที่เพจนะครับ ในการแนะนำบริการการถ่ายภาพจากเราด้วยนะครับ นอกจาก เพจ